เพียเพียกุ้งไส้ไส้กุ้งเซลสุดยอดสุดยอดสุดยอด
บ่าวไทยเนี่ย
ขับรถไปเพียงว่าสิเสียสมาธิ
โอ้ยก็คือรถเขาก็เรียนสวนสันสวนสันอยู่เนาะ
เออมันเห็นที่กุ้ง
เห็นอยู่พี่
โอ้สุดยอดเนาะสุดยอดจริงๆของแท้
ของแท้
นี่นะขึ้นมารับซื้อละ
เอานี่ว่ามันบอกว่าคันนี้กำลังบินกุ้งกุ้งเอาท่าบิน
อันนี้
กุ้งเบ้ยเป็นตาได้แท้เบ้ยเบ้ยเบ้ยมันเป็นตามาเที่ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะ
ว่าว่าบ่เคยบ้านนอกบ้านนอกอีหลี
อันนี้ขาออกขาเข้า
เอาเฮา
ไป
เฮามีเฮาอันนั้นก็เปิดแล้วแล้วเฮาบ่เคยเห็นว้าววิ่งลงแล้ว
อันนี้เป็นขาเขาจำไม่ได้
อันนี้
เออ
อันนี้ อันนี้บ้านนอกอีหลีเด้ของแท้
อันนี้ขาเข้า
น้องเอ้ยของแท้เลยบ่เคยเห็นเนาะ
นี่มันอยู่ทางล่างมันติวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นมันสอนอยู่หุ่นสุบดว่าเป็นทานนี่ผู้ใช้พักผู้โดยสารมันอยู่นี่เด้ล่ะ
รับยังนะรถรับจ้างตั้งแต่มันอยู่ทางล่างเลยเด้
รถรับจ้างสาธารณะ รถส่วนบุคคลกับเขาได้เด้ล่ะอันเด้รถบัสรถลิมูซีนรถส่วนบุคคลไปพี่เขาอันนี้เขาสิเข้าไปพุ่นล่ะ เขาให้เขาวะ
คนละย่างเขาหาหมองรถเรียนพาคนเห็นว่าหมองผู้โดยสารทางล่าง
ย่างลงไปล่างพุ่นสิโอ้นี่เด้
วนเลยหมองทางล่างนี่
มึงรับผู้โดยสารมันต้องมานี่แหละเนาะ
นี่ละทุกคนก็ขึ้นมานี่เลย
มันลงเครื่องมันต้องย่างขึ้นมานี่สิ
แม่นก็มาขึ้นนี่ล่ะเขาจะขึ้นพี่เลยหมองนี่เอา
อันโอ้นี่เด้เขาลงเขาขึ้นมานี่ตัวนี้เนาะ
แม่น เขาต้องวน
อันนี้ลองมาวน
นี่ล่ะลงมา
ไทย
ซื่อๆ
ขึ้นนี่ล่ะ
ไทยไทยไทยหมายถึงว่าเขาลงขึ้นมานี่บ่เขาขึ้นจากเครื่องบินขึ้นไม่เอาลงไปพุ่นบ่ได้เอาหรือว่าลงไปในเครื่องบินเขาได้บ่
แม่น ลงมานี่ บ่ รถมาจอดรับทั้งนี้ซั่นก็คือลงไปจอดทางล่าง
เออ
อันนี้จอดสูงบ่แม่นติ
เออเขาไปหาวนมันบ่ทันแม่นเวลาของเฮา
ก็นั่นล่ะ
สุดยอดตอนนี้ห้าโมงของของเฮาอีกสองชั่วโมงโอ้มาเบิ่งมารับอยู่นี่
แม่นเขาก็สิย่างออกมานี่ล่ะนี่ว่านี่
โอ้สุดยอด เออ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 เห็นหมองแล้ว
ประเทศนั้นประเทศนี้ก็ออกมา
บ่แม่นอันนี้ขาอั่นสิเข้าบ่แม่นติ
โอ้ทั้งเขาทั้งออกกันละ
ทั้งเขาทั้งออกได้เข้าไปกันนั่นเด้
อืม
ทั้งออกมาก็สิโอ้ยนี่สิมันก็สิบ่อยู่ในพื้นที่ออกมาแต่พุ่นเด้สุพจน์เนาะ
มันออกหลายช่องมันแล้วแต่ประเทศ
เออ
บ้านนอกบ่
อันนี้ละไทยแลนด์ใส่เกือบกันโอ้สนุกเว้ยดีก็ไปพัทยาบางแสนมาหาเบิ่งคนลงมา
เออมันจอดลงวนลงจอดได้ปะ
บ้านนอกอีหลี
นี่เด้นี่เด้ลงมาแล้วนี่เด้
มันมันมัน มันอืมเขาก็ออกมานี่แหละถ้าเฮาสิไป
เอาจั่งสิเข้าไปหยังบ่
เฮาจอด
ชั้นสอง
มีคน
หาหมองจอดหาเบิ่งเพิ่นว่ามันวนไปจอดได้จังได
หามองจอด เออเขามั่งได้เขาก็หามเขาตัวน้องมันบ่ฮู้เนาะเขาสิวนออกไปแล้วเขาสิเข้ามาได้อีกที
เออ เพราะว่า เคยวนลงไปมันสิขึ้นมาได้บ่ยามมันเป็นรถจังซี่
โทษบ่ได้เขาอยู่ทั้งเครื่องเนาะ
บ่เฮานี่แหล้วบ่ว่าเฮา
เออบ่เว้าสักน้องกุ้งว่าทั่วไหมหาเบิ่ง
บ่บ่บ่ได้ว่าโทร
หามึงสิมันวนไปจังไดจังสิลงไปทาง
วนวน
ถ้ามาไล่มันแถวนี้เออ
ล่าง
เข้าไปในห้องพักแม่ผู้โดยสารผู้ใดว้าที่มาวนหากันอยู่ติ
หา เอาไว้
บ้านนอกอีหลี
เอามาเคยเห็นเครื่องบินกู โอ้ได้ว่าจะเทียโอ้โห
ม่วนแต่เด้อนี่
สุดยอดแกยังไปประเทศนั้นประเทศ.